รักดูสิ บรรยากาศสดชื่นจังเลยเนาะ
นั่นพี่ส้งนี่ พี่ส้งคะ พี่ส้งจริงๆด้วย ตั้งแต่ที่เลิกกันไป ดาวก็ตามหาพี่มาโดยตลอด
ตามหาพี่งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ดาวก็คิดว่าชีวิตนี้จะไม่ได้เจอกับพี่อีกแล้ว
ตอนนั้นเราเป็นคนเลือกที่จะทิ้งพี่ไปเองนะ สุขสันต์วันเกิดนะครับดาว
ไหนพี่ส้มบอกว่า จะไปทำงานที่ต่างจังหวัดไงคะ แล้วพี่มาหาดาวได้ยังไง
พี่ก็ลางานกลับมาฉลองวันเกิดกับดาวไง
ขอบคุณค่ะ แต่พอดีว่าดาวนัดกับเพื่อนดาวไว้แล้ว ถ้าพี่ไปด้วยมันคงไม่เหมาะอะค่ะ
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวพี่กลับต่างจังหวัดไปทำงานต่อก็ได้ ดาว ดาวยังจำได้ไหม ดาวเคยบอกกับพี่ว่า ดาวเป็นแฟนของพี่
ค่ะ ที่จริง พี่เป็นคนดีนะ ดีกับดาวมากด้วย แต่ ดาวขอเวลาทบทวนตัวเองก่อนนะคะ เพื่อนของดาวรอนานแล้ว ดาวขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิดาวดาว
ไปกันเถอะค่ะ
ดาวอยู่ไหน
ดาวก็กำลังจะไปฉลองวันเกิดกับเพื่อนนี่ไง
ต่อไป ดาวไม่ชอบอะไร ดาวก็แค่บอกพี่มาตามตรง หรือดาวจะปฏิเสธพี่ก็ได้ ไม่ใช่สองจิกสองใจ อีกใจ ก็อยากจะเก็บพี่ไว้ อีกใจก็โยนทิ้ง อย่างกับขยะ ลาก่อนนะดาว
พี่ส้งคะ ฟังดาวอธิบายก่อนนะ
ดาวไม่ต้องอธิบายแล้ว
อ๋อ มึงคงเป็น ไอ้กระจอก ที่ตามจีบดาวมา2 ปีใช่ไหม มึงตามจีบดาวมา2 ปี แต่มึงจีบไม่ติด ส่วนกู จีบดาวแค่3 วัน กูก็ได้ดาวมาเป็นเมียแล้วเว้ย และที่สำคัญ กูยังได้เปิดซิงดาวด้วยนะเว้ย
เก่งจริง มึงลองพูดอีกทีสิ
พี่คิดว่าพี่เป็นใคร ถึงมาทำแบบนี้กับพี่ชาติ เป็นอะไรมากไหมคะพี่ชาติ
พี่ไม่เป็นไร
ดาวไม่คิดจะร่วมใช้ชีวิตกับพี่ ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วดาวมาให้ความหวังพี่ทำไม
ดาวก็แค่คิดว่า สักวัน ถ้าดาวสนุกพอแล้ว อย่างน้อยก็ยังมีคนที่รัก และซื่อสัตย์อย่างพี่ มาดูแลดาวได้ไง
2 ปี พี่ทุ่มเทกับดาวมา2 ปี แต่ดาวไม่รักพี่ ดาวทำแบบนี้เพื่ออะไร
ไปกันเลยค่ะ พี่ส้งคะ ดาวผิดไปแล้ว ดาวขอโทษนะคะ ความจริง ดาวไม่เคยลืมพี่เลย ไม่เชื่อ พี่ก็ดูสิ
<sighs>
พี่ส้งคะ สูบบุหรี่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ชมเห็นพี่เลิกบุหรี่ไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
เธอจะห้ามพี่ส้งทำไม พี่ส้งเขาอยากสูบก็ให้เขาสูบไปสิ มันเป็นความสุขของพี่เขา แล้วเธอเป็นใคร ถึงกล้ามาขัดความสุขของพี่ส้ง
ชมเป็นภรรยาของผม แล้วเธอเป็นใคร อ๋อ <laughs> จริงๆมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่ ก็แค่ผู้หญิงที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองคนหนึ่ง <laughs> ที่รัก พี่ว่าเราไปกันเถอะ